Breaking News ในช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับซึ่งมีคณะศิษยานุศิษย์จำนวนมากเดินทางมารอสักการะสรีระร่างของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับติดตามบรรยากาศในเรื่องนี้ได้จากคุณธีรพงษ์โลหะวัชระรายงานสดเข้ามาทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับคุณธีรพงษ์ครับ ตอนนี้คุณธีรพงษ์โลหะวัชระอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับซึ่งตลอดทั้งวันวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปต้นมานะครับก็จะเห็นจากภาพข่าวได้ว่ามีคณะศิษยานุศิษย์จำนวนมากที่เดินทางมาร่วมรอ กราบสักการะสรีระร่างของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับซึ่งตอนนี้จากที่ประมาณการกันไว้น่าจะเกิน100 คนไปแล้วนะครับนอกจากนี้ยังต้องติดตามเกี่ยวกับประเด็นพิพาทเกี่ยวกับพินัยกรรมทั้งสองฉบับนะครับที่อาจจะมีเจตนาที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันนะครับเรื่องของการบริจาคร่างกายของหลวงพ่อคูณปริสุทโธตอนนี้ทีมข่าวของเราเกาะติดที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับเตรียมรอรายงานเข้ามาแล้วตอนนี้ถ้าสายพร้อมแล้วคุณธีรพงษ์เชิญเลยครับ ทีมงานเรากำลังพยายามติดต่อคุณธีรพงษ์อยู่นะครับที่กำลังประจำอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับ คุณธีรพงษ์สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
คุณธีรพงษ์เชิญครับ
ครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่มีการรักษาหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็มีการตอนนี้สรีระของท่านหลวงพ่อคูณก็ยังอยู่ที่ชั้นนี้อยู่นะครับ ก็มีประชาชนนะครับ ชาวทั้งศิษยานุศิษย์นะครับจำนวนมากนะครับ ประมาณโดยสายตาเนี่ยนะน่าจะมีเกิน 200 คน ก็คือเต็มที่บริเวณหน้าชั้นเลยนะครับ เยอะมากครับ เพื่อ รอที่จะ ได้เห็นนะครับสรีระของหลวงพ่อคูณที่จะผ่านออกมาจากห้องไปยังชั้น 9 นะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 ปี ซึ่งอยู่ติดกับอาคารหลังที่อาคารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับ ซึ่ง จากการพูดคุยนะครับ คณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยมีการพูดคุยถึง หลังจากนี้ว่าจะมีการ จัดการอย่างไรกับสรีระของท่านหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งมีพินัยกรรมฉบับปี 2545 เนี่ยระบุว่าได้ อุทิศร่างให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เพื่อให้เป็นวิทยาทานแก่นักศึกษาแพทย์ ซึ่งขณะนี้คณะแพทย์จากโรงพยาบาล ศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยว่าจะจัดการกับเรื่องดังกล่าวยังไง เพราะว่าชาวโคราชจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ต้องการให้นำสรีระของหลวงพ่อคูณเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่ วัดนะครับ เพื่อให้ชาวโคราชเนี่ยได้สักการะบูชาก่อน ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะครับว่าการประชุมจะแล้วเสร็จในเวลาเมื่อใดนะครับ แต่ทางด้านหน้าของ ลาน ที่บริเวณหน้าห้องนะครับตอนนี้ ติดแล้วก็ประชาชนเนี่ยตอนนี้นั่งคุกเข่านะครับรอให้ สรีระของหลวงพ่อคูณนะครับเคลื่อนผ่านออกมานะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครได้เห็นนะครับสรีระร่างของท่านหลวงพ่อคูณแต่อย่างใดครับ
ครับคุณธีรพงศ์ครับตอนนี้ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่เดินทางถึงโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาหรือยังครับ
มีรายงานนะครับพบว่าตัว ท่านอธิการบดีน่าจะอยู่ในห้องประชุมแล้วนะครับแต่ทางทีมข่าวยังไม่เห็นว่าขึ้นมาแล้วนะครับมาแล้วตอนนี้ท่านอยู่ในห้องประชุมแล้วครับอยู่ระหว่างการพูดคุยกันครับว่าจะดำเนินการตรงนี้อย่างไรครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณธีรพงศ์ครับ และนั่นก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับยังคงต้องรอต่อไปนะครับสำหรับการเจรจาเรื่องของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็คณะศิษยานุศิษย์ด้วยช่วงนี้เรากลับไปที่การถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อครับ